ต้องกลบปากตัวเอง โดยการใช้อันนี้ก่อนทาลงไปได้เลยปะ
ได้แล้วแต่อยากจะใช้มือใช้อะไรใช้เลย
ขอแดบ
เออ
เราสนิทกันมากนะคะ
ที่เราแหลกน้ำลายกันบ่อยน่ะผ่านเครื่องสำอางน่ะ
เราเป็นกระสือน่ะเข้าใจไหมเราเป็นกระสือไงล่ะ นี่ไง ปากฉันสีอ่อนพอหรือยัง ขอโทษนะ นี่นะคะ กบให้หมดนะคะแล้วก็ต่อไป อันนี้เนาะ
ใช่ลิปบาล์ม
น้ำแข็งว่าที่เมย์ไม่ดูแลเรื่องปากห้อยอะค่ะ
ปากมันเป็นร่องอ่ะคือเป็นร่องแบบอะไรอ่ะคือมีใครมาสักไว้เหรอ
ทำไมอะ
แล้วจะกบมันเข้าไปกี่ชั้นก็ไม่รู้วันๆน่ะไม่เคยจะบำรุงอ่ะ
หอมมากแล้วเนื้อดีมากเลย Bobbi Brown
เออมีกันแดดด้วยนะ
กันแดดด้วย
ซึ่งดีจะได้ไม่เป็นมะเร็งปากแล้วปากก็จะไม่ดำยิ่งขึ้น
จะท้าก็อะไรนะ พอทาเสร็จแล้วนะคะ ปากก็จะมันแล้วนะ แล้ววันนี้เราก็จะเลือกใช้สีอันนี้
ซึ่งมันคือสี อะไร
Lip Tar
สีนี้ตรงนี้
ชื่อสี Digital
สีดิจิตอลแหละ
ใช่แล้วก็ใช้อันนี้ที่เขาให้มาเนี่ยแหละ เริ่มบรรเลง คิดว่า product นี้จะดีนะคะเพราะว่าไม่รู้น้ำแข็งซื้อมาแบบเหมาตลาดเลยหรือเปล่า
คือเมื่อวานของลงเมื่อวานมีคนเอาของมาให้ซึ่งซื้อมาเลยทุกสีที่มีขาย
ทุกสีเลยจริงๆทุกสีเลยอะแล้วก็เลยเอามาเล่นกันนะคะขอขอบคุณผู้สนับสนุนรองใจดี
แม้กระทั่งสีขาวเนี่ยคือแบบว่า
และนี่ก็เป็นลุคที่เสร็จเรียบร้อยใสมากมายทำไมเราไม่มานั่งแต่งหน้าในห้องน้ำวะ
เพราะว่าเขาบอกว่าถ้าเราเก็บเครื่องสำอางในห้องน้ำอ่ะมันจะทำให้เครื่องสำอางเราอายุสั้นลงเพราะมันจะกักความชื้น
เข้าใจนะเป็นไงใสใครบอกไม่แต่งหน้าใสๆไม่เป็นไม่จริงให้ดู เอาลงดีกว่า <laughs> ใสมากมายเลยอย่าเธอ ลุคนี้แต่งไปเดทได้เลยนะ
พูดเลยว่าผู้ชายน่าจะชอบอ่ะ
เพราะว่ามันใสเธอได้ข่าวผู้ชายชอบใสๆไงฉันไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่รู้เหมือนกันนะฉันไม่ชอบใสๆหรอกนะแต่วันนี้ฉันให้เธอน่ะเพื่อเธอนะเพื่อเธอนะเพื่อเธอทุกคนเลยมีคนบอกอยากให้แต่งหน้าแนว girly girly ก็จัดให้แล้วนะคะแล้วก็แนวอื่นเดี๋ยวจะตามมาอีกทีแล้วก็ต่อจากคลิปนี้นะคะจะเป็นรีวิวครีมของน้ำแข็ง
ซึ่ง
รีวิวครีมของเพื่อนด้วยซึ่ง
เมียโดนแน่
เมย์ไม่ค่อยทาครีมอย่างที่ทุกคนรู้นะคะแล้วก็น้ำแข็งบังคับเมย์อย่าง น่ากลัวมาก
ก็ไม่แต่งหน้าแต่ว่าผิววันหลังเดี๋ยวจะซูมให้ดูว่าผิวจริงๆแบบโอเค
ผิวดีมากน้ำแข็งแต่งหน้าหนักแต่ผิวดีมากเพราะฉะนั้นก็อยากให้ติดตามกันดูนะคะวันนี้ใครชอบคลิปยังไงก็กดไลค์กดแชร์กด repost กันด้วยนะคะยังไงก็วันนี้บ๊ายบายค่ะ